かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ยินดีเข้าสู่ในการ จี จี โมโกทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก STARSEED ASNIA TRIGGER ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม STARSEED ASNIA TRIGGER part ที่หนึ่งนั่นเองนะครับเอ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแรกของช่องเราเลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า STARSEED ASNIA TRIGGER นะครับซึ่งสรุปนะครับผมเล่น STARSEED ASNIA TRIGGER จริงจังนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าหลังจากนี้ถ้าเกิด STARSEED ASNIA TRIGGER อัปเดตกาชาใหม่ผมก็จะสัญญาคุณผู้ชมนะครับว่าทำคลิปเปิดกาชาแน่นอนเพราะว่าส่วนตัวนะครับผมสำหรับเจ้าเกม STARSEED ASNIA TRIGGER เนี่ยผมมาตั้งใจที่จะ อยากเล่นตั้งแต่งาน Thailand Game Show แล้วนะครับผมเนาะแต่เหตุผลที่ผมไปบูธนั้นได้เพราะว่าเพราะความบังเอิญเนี่ยความบังเอิญเพราะเพราะว่า อ่าเจอคนคอสเพลย์ที่สวยๆแล้วก็บูธงานมันดูแบบเอ๊ะมันดูสวยๆแปลกๆก็เลยลองเข้าดูเฮ้ยเกมมันก็สนุกดีนะโดยเฉพาะหน้ากาชาที่แบบเฮ้ยได้ เอส อาร์ เลยมานี้ซึ่งหลังจากที่ผมลองในในงานเกมปุ๊บเฮ้ยผมสัญญากับตัวเลยว่าถ้าเกิดเกมเปิดเมื่อไหร่เล่นจริงจังแน่นอนซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันพอเกมเปิดปุ๊บโอ้โหเกมดีแบบเกินคาดมากก็เลยปัจจุบันกันว่าตอนนี้คือเล่นจริงจังแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าบางทีผมผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนั่นนู่นนี่นะเพราะว่าส่วนมากเวลาผมจะนั่งเล่นเลยมานี่ส่วนมากก็จะเล่นเฉพาะในช่วงที่แบบอ่ามี live stream ส่วนใหญ่เลยมานี้เองนะครับผมเนาะอ่ะก็ประเดิม part แรกนะครับผมก็วันนี้มีอัปเดตเข้าใหม่นะครับก็คือกาชาแล้วก็ก็อีเวนต์นะครับผมเนาะรู้สึกว่าตัวละครใหม่นี่จะเกี่ยวกับจอมโจรใช่ไหม มาเดี๋ยวเข้ากิวก่อนนะ เข้ากิวก่อนมีใคร login ไปนะ หัวหน้ากิวไม่ login เลยคืออะไรวะฮัลโหล อ่ะนี่คือกาชาใหม่นะครับผมเนาะจอมโจรลิสปะจอมโจรลิสนะครับผมเนาะจอมโจรผู้ลึกลับปรากฏกายนะครับผมเนาะ อ่ะเรามาดูรายละเอียด ของตัวละครใหม่เลยละกันนะครับผมเนาะสำหรับจอมโจรลิสนะครับเป็นประเภท อ่าสายโจมตีใช่ไหมประเภทสายโจมตีธาตุน้ำนะครับผมเนาะ อันนี้คือ สรีระตัวละครนะครับนี่ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับระดับกลางเนาะ เออส่วนมากที่เวลาเห็นตัวละครนี่มันจะบูมบูมใช่ไหม มันจะบูมบูมโอ้มีชุดอื่นด้วยว่ะ ชุดว่ายน้ำเหรอ มายากลหนีแห่งฤดูร้อน อู้อันนี้ชุดเติมโอ้โหชุดสวยมากเลย ดูความ ใครเป็นสายใครเป็นสายที่แบบชอบผู้หญิงผมสีทองนี่น่าจะหลงรักน่าดู นะครับ อันนี้รูป สอง ดี โอ้โห ดูดิ สวยสวย อันนี้ สอง ดี นะจ๊ะ เป็นจอมโจรผู้หญิงนะครับผมเนาะ โอเค อ่ะ เรามาดู preview skill ดีกว่านะครับ มีอะไรบ้างนะครับผมเนาะ preview skill หน่อยนะจ๊ะ ขออนุญาต ขออนุญาต มันมี preview skill อยู่ใช่ไหม
今さら気づいても遅いんです。
skill แรกนะครับผมเนาะ ซัน อ่า ซัน ซันเดนใช่ไหม มันจะมีเอาเอาเวเอาเวเคนกับ
これはさすがに予想
boost ใช่ไหม อ่ะเริ่มตั้งแต่ skill นี้นะครับผมเนาะ
これはさすがに予想外でしょ。
skill นี้มีความสามารถได้คืออะไรไล่เอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ แก่ศัตรูที่มี defense สูงสุด warp ไปด้านหลัง หลังอ่ะ warp ไปด้านหลังเป้าหมาย สร้างความเสียหาย สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะ defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม หกร้อยยี่สิบ เมื่อเป้าหมายติดเอฟเฟกต์อันนี้นะครับผมเนาะก็คือเหมือนติดการ์ดของอ่าไอ้เจ้าไอ้จอมโจร นะครับผมเนาะ แล้วก็เมื่อเป้าหมายติดไอ้ความสามารถนี้ครับผมก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หกร้อยยี่สิบ ตามสัดส่วน defense นั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้คือความสามารถของเจ้าอ่า Awake ใช่ไหมต่อมาถ้าเกิดเราปรับเป็นเจ้า อ่า
これはさすがに予想外でしょ。
อ๋อมันมันจะมีมันจะมีธรรมดากับ ability
これはさすがに予想外でしょ。
นะครับผมเนาะ ถ้าเกิดเราใช้ความสามารถของเจ้า ability
今さら気づいても遅いんです。
ตัวนี้นะครับผมเนาะความสามารถก็จะประมาณนี้นะครับผมโทษทีโทษที ก็นะคือคือคุณคุณผู้ชมอย่าว่าผมนะคือผมก็อาอาจจะไม่ค่อยชำนาญอะไรมากสำหรับเกมนี้บางทีก็คนเราก็ต้องมีลืมลืมบ้างเนาะ อ๋อปรับเลเวลด้วยด้วยฮะอันงั้นผมอิงตามเลเวลหนึ่งดีกว่า นะครับอ่ะอิงตามเลเวลหนึ่งก็ประมาณนี้
今さら気づいても遅いんです。
นะครับข้ามความเสียหายสามร้อยหกสิบนะครับผมเนาะเจาะเกราะหนึ่งร้อยนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมสี่ร้อยห้าสิบนะครับเมื่อติดเอฟเฟกต์ความสามารถนี้นะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็แล้วถ้าเกิดติดติดความสามารถนี้ก็สร้างความเสียหายสี่ร้อยห้าสิบตามสัดส่วนของ defense แล้วก็เมื่อใส่ ability นะครับอันนี้อันนี้ผมขออิงตามเลเวลหนึ่งนะ
今さら気づいても遅いんです。
มันจะได้แฟร์ๆกับผู้เล่นนะครับผมเนาะก็วับไปอ่าวับด้านหลังนะครับ summon อะไรสักอย่าง summon กล่องนะครับผมเนาะหายไปหลังหนึ่งวินาที อ่าเมื่อกล่องของขวัญหายไปจะไล่เอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับสร้างความเสียหายสี่ร้อยห้าสิบหากมีศัตรูที่ Attack สูงสุดจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วน Attack ของเป้าหมาย สร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป้าหมายติดอยู่ติดอยู่ในสถานะ ก็คือไอ้ติดติดสถานการณ์นั่นแหละว่าง่ายๆนะครับผมเนาะถ้าเกิดระหว่างพวกผมลิ้นพันขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะ โอเค ต่อมา skill ที่สองนะครับ ก็ช่านะครับผมเนาะ ความสามารถก็ประมาณนี้นะครับผมขอขออนุญาตเอาเลเวลหนึ่งนะก็สร้างความเสียหายนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแก่ศัตรูที่ขโมย อี พี ไปเก้าสิบหน่วยนะครับผมเนาะถ้าเป้าหมายติดสถานะนี้นะครับผมเนาะขโมย อี พี เพิ่มเติมเก้าสิบหน่วยนะครับผมเนาะถ้าเป้าหมายติดสถานะนี้นะครับผมไล่เอฟเฟกต์ อ่าชาร์กใช่ไหม charge down แก่เป้าหมายไม่จำกัดซ้อนกันหนึ่งอันแล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายติดการ์ดอีกนะครับไล่เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างนะครับผมเนาะไม่ซ้อนทับหนึ่งอันให้ตนเองนะครับถ้าเป้าหมาย อี พี ต่ำกว่าร้อยจะชาร์จ อี พี เพิ่มเติมหนึ่งร้อยหน่วยนั่นเองนะครับผมเนาะดูใหม่
おとなしくしててくださいね。
ก็ skill ประมาณนี้เองนะครับผมเนาะ ต่อมานะครับ skill ที่สามใช่ไหม ก็ความสามารถตามนี้คือ summon ของขวัญของขวัญของจอมโจรนะครับหายไปอ่าหายไปหลังห้าวิไล่เอฟเฟกต์อมตะสามวิแก่ตนเองเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ warp ไปยังตำแหน่ง พวกพ้องใกล้อ่าไกลที่สุดอ่ามีการ warp ไปนะเออ warp ไป warp พวกพ้องที่ไกลที่สุดนะครับไล่เอฟเฟกต์อมตะให้ให้กับตนเองอ่าอ่าคงไว้คงไว้ในขณะที่ใช้ skill นะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ตามสัดส่วนของ เอช พี นั่นเองนะครับผมเนาะ skill ที่สี่นะครับผมเป็น skill ติดตัวนะ ก็เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับไล่อันนี้อย่างต่อเนื่องแก่ตนเองแล้วก็ชาร์จ อี พี เพิ่มเติมสองร้อยหน่วยเมื่ออยู่ใน อ่าตรงนี้นะครับผมเนาะ เมื่ออยู่ในอ๋อเมื่ออยู่ในการต่อสู้หมู่ผจญอ่าเฉพาะหมู่ผจญภัยใช่ไหมก็คือชาร์จ อี พี เพิ่มเติมสองร้อยหน่วยเมื่ออยู่ในโหมดผจญภัยนะครับแล้วก็หากเป็น skill เจ้า Awaken เมื่อเริ่มการต่อสู้ไล่ อ่าความสามารถนี้นะครับผมอย่างต่อเนื่องแก่ศัตรูที่มี defense สูงสุดหากเป็น skill เมื่อเริ่มต่อสู้ ไล่อันนี้ต่อเนื่องแก่ศัตรูที่มี attack สูงสุดแล้วก็ไล่การนี้ยี่สิบวิ เพิ่มเติมแก่ศัตรูทั้งหมดเมื่ออยู่ในสถานเมื่ออยู่ในสถานะการต่อสู้แบบโหมดผจญภัยนะครับผมเนาะ แล้วก็ skill อี เอ็กซ์ นะครับผมเนาะ skill ติดตัว plug-in เฉพาะเปิดตัวอ๋ออันนี้คืออันนี้คือความสามารถของเฉพาะ ability เนาะนะครับก็คือลด อาร์ อี เอส damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องแก่เป้าหมายที่ติดเอฟเฟกต์อันนี้นะครับผมเนาะ อันนี้อ่า awake ใช่ไหมเมื่ออยู่ในสถานะ ตายมีโอกาสไล่นี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องสูงสุดหนึ่งครั้งแก่ศัตรูที่มี defense สูงสุดนะครับผมเนาะ แล้วก็ เมื่อใช้ความสามารถนี้นะครับผมเนาะก็คือความสามารถของ ability นะนะครับผมเนาะเมื่อเป้าหมายติดสถานะนี้นะครับผมเราก็ตายนะครับมีโอกาสไล่อันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องสูงสุดหนึ่งครั้งแก่ศัตรูที่มี attack สูงสุดนะครับก็ skill โดยรวมประมาณนี้นะผมเหมือนจะแบบเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นตัวละครที่แบบ เน้นไล่ไล่ไล่การ์ดซะส่วนใหญ่เนาะไล่การ์ดแล้วก็ได้ความสามารถมีอมตะเบิ้งมีอะไรนะ
おとなしくしてて
อ่าเพิ่มนั่นเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับผมเนาะ เออก็โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับผมเนาะ
これは。
เออแล้วก็มี ability ใหม่ไหม ability ของจอมโจรอะ มีใช่ไหม ability จอมโจรหรือมันอยู่ในตู้โอ้นี่ไง เอาออกสินี่อันนี้ ability ของเขานะ ก็ดูได้ไหมอ่านี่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 อันนี้เป็น skill ของเขานะ นี่ skill Blossom Blossom นี่นะ Blossom นะครับผมเนาะก็ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตู้นี้เดี๋ยวเปิดตู้นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อี เอ็กซ์ skill นะครับผมเนาะโอเค ไปบันทึก ซึ่งตอนนี้นะครับผมมี ตั๋วอีกตั๋วอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ ใบกับอีกประมาณ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับบอกเลยว่าไม่ได้ให้รู้ไปนะครับผมเนาะส่วนตัวผมขอแค่ตัวเดียวพอแล้วนะครับผมไม่อยากทำ ยู อาร์ เลยมานี้นะเดี๋ยวต้องเก็บเพชรไว้ตู้อื่นไงนะครับแต่ก็กะไว้สักประมาณห้าโลแล้วกันนะครับผมเนาะเพราะว่าเพราะว่าผมมีตั๋วทองอยู่อยู่อยู่ประมาณสี่สิบใบไงนะครับอ่ะงั้น let's go โลแรกลุย อ่าสีฟ้า Fake out ลุ้นเปล่าไม่มีนะครับเกลือเนาะ ไม่มี Fake out นะ อ่าโลที่สองนะครับไป สีฟ้าอีกแล้ว Fake out เปล่า โอเคไม่มี โลที่สาม มาไงจ๊ะ สีทองว่ะมา อ่าเดี๋ยวนะตัวละครจอมโจรไปธาตุน้ำใช่ไหมก็ต้องลุ้นธาตุน้ำอืมต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นธาตุน้ำนะครับมา
次。
ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นธาตุน้ำมีโอกาสเป็นจอมโจรนะ
次。
เฮ้ยอย่าบอกมาลงสุดท้ายอ่ะ ธาตุอะไร โอ้ธาตุลมเอ้ย ดูดีนะตัวอะไร ขอนั่งดูหน่อยคือชอบชอบตอนตอนชอบแอร์เอฟเฟกต์ตอนที่ได้ เอส อาร์ มากเลยอะ
遊びは終わりです。
โอเค
私が最強であること。
เดี๋ยวอันนี้มันตัวจากตู้ที่แล้วนี่หว่า <laughs> อ่ะโอเคสี่สิบ อ่ะอย่างน้อยสามสามโลเราได้ เอส เอส อาร์ แล้วนะถือว่าดวงมาเนี่ย เออ อ่ะโลที่สี่ เอ้ยดูท่าจะจะไม่มาว่ะ มาได้เวลาใช้เพชรแล้วครับผม ลุยครับ let's go อย่าบอกว่าผมต้องเผลอเปิดประมาณสิบโลอ่ะ เฮ้ยฟ้ารัวๆเลยแต่นี้ นี่ดวงข้าจะหมดอย่างนั้นเหรอ อีกสิบโลการันตีรับจอมโจรใช่เหรอ เดี๋ยวนะอ๋อกูค้างการันตีไว้นี่หว่า ใช่ไหม อ๋อลืมไปมันมีการันตีนี่ใช่ไหมอ้าวสวยดิ ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย กูเปิดจนการันตีเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้โลที่หกสิบอ่ะ เออการันตีแล้วล่ะดูทรง อันนี้น่าจะการันตีของแท้ เฮ้ยถือถือว่าถือว่าเกมนี้คือได้ได้การันตีง่ายมากเลยนะ คือหกสิบโลก็น่าจะได้แล้ว
次の
ใช่ปะหรือมันแค่การันตี เอส อาร์ เฉยๆ
何
ถ้าอะไรถ้าน้ำต้องจอมโจรแล้วแหละ เฮ้ย มงกุฎเหรอ โลโก้มงกุฎใช่เปล่า หรือไม่ใช่ เออโอเค การันตีเรียบร้อย
見届けてくださいね。
เรียบร้อยครับ โดนโดนการันตี
ショーの
<laughs>
人呼んで。
ได้มาแล้วครับผม เย้โอ้ดูโดนโดนเออ การันตีของจริงว่ะ อ่ะ ได้ละ สรุปก็คือโดนการันตีนะ โอเค อ่ะ เปิด ขออนุญาต ขออนุญาต ไปต่อ อันนี้เจ็ดสิบ ผมอยากรู้ว่ามันจะ มันจะออกเพิ่มหรือเปล่า ขออีกสักสามโล เออ เอา เอา เอาร้อยหนึ่งไปเลย เจ็ด อ่า เจ็ด แล้วก็ต่อไปแปด โอ้ย ฟ้าโลโลเลย เก้า จริงไหมเนี่ย โอ้ ดวง ดวงผมหมดแล้วว่ะ เฮ้ย เก้ามา ธาตุน้ำหรือเปล่า
ごめん。おぎ
ท่าอะไร น้ำ ใช่เปล่า เฮ้ย ใช่แน่นอน จอมโจร เก้าสิบบาท ง่า มาแล้ว เก้าสิบโล
見届けてくださいね。ショーのクライマックスを。
การันตีกับอีกเก้าสิบโล แล้วเลยคือการที่มา มาตัวท้ายอีกแล้ววะฮัลโหล โอ้โห เอากูโดน กูโดน เอากู เอากูนึกว่ากูโดนการันตีตกใจหมด เอาไงดีวะ ผมขอ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม จะได้เผื่อ เผื่อ เผื่ออยากอัพ เผื่ออยากอัพคลาส เฮ้ย อันนี้แหละใช่ หน้าตู้แน่นอน ออร่า ออร่าแบบนี้ ออร่าแบบนี้หน้าตู้ทัวร์ๆ
次の
ใช่ไหม ออร่าแบบนี้หน้าตู้ทัวร์ๆ จำได้ว่า จำได้ว่า เอฟเฟกต์แสงมันมีสองแบบแบบออร่าแบบสว่างจ้ากับสว่างธรรมดา ก็โดนไม่ดิ โอ้โห เป็นไง
見届けてくださいね。
หนึ่งร้อยโลเป็นไง โอ้โห
ショーのクライマックスを。
ก็มาดีครับ โอ้โห เฮ้ย สองตัว โอ้โห เสียดายจังธาตุลม เอาเรื่อง แล้วก็มีตัวใหม่นะครับ โอเค โอ้โห เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย จบ โอ้โห ดวงมา ดวงมา ดวงมาครับ ดวงมา นี่เราปั้นเป็น เอส อาร์ หนึ่งนะเนี่ย เฮ้ย อ่ะอย่างน้อยเราได้เป็น เอส เอส อาร์ หนึ่ง ได้ไหม เออ ก็ยังดีก็ยังดี ไม่รู้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ แต่ที่แน่กัปตันเก่งๆหรือเปล่าเนี่ย กัปตันเก่งๆ เออ นี่ฮะจอมโจรได้มาแล้ว ต้องมี เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งเหรอ อ่าเลื่อนระดับไป อันไหนเลื่อนได้ก็เลื่อนไป ขอเดี๋ยวนะมันมีเหรอ อ๋อ มันใช้ตัวที่เหลือได้ ขอเช็คหน่อยดิ นี่ เอส อาร์ หนึ่ง เอาละทีนี้เหลือ ability ที่ยังค้างคาไว้อยู่ เดี๋ยวอัพ skill สักครู่นะ แต่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะได้ใช้สักวันหนึ่ง <laughs> โอ้สามสิบเลยเหรอ ไปจอมโจร จอมโจร จอมโจร ไปครับ ability ต่อ เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้ว ไป มันหยุดไม่ได้ อันนี้ร้อยสิบใช่ไหม ร้อยสิบ ร้อยสิบ กูว่าคงโดนการันตีรอบนึงแน่ๆเลยวะ หยุดได้แล้วพี่เอ้ย เพชรก็ยิ่งหายากอยู่ <laughs> ร้อยยี่สิบ เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมออร่าทองมันมีสองแบบเนี่ย ผมผมไม่ได้คิดผิดเว้ย ออร่าทองมันมีสองแบบ มันมีแบบสว่างจ้ากับสว่างแบบแสบสว่างแสบตากับสว่างธรรมดา เฮ้ยถ้าน้ำอย่าบอกนะว่าร้อยยี่สิบคือ เรียบร้อยได้แล้ว <laughs> พอแล้วพอใจแล้ว จอมโจรเรียบร้อย เอาเรื่อง การันตีปะอ๋อการันตีที่ว่าลืมไป โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะไอ้เก้าไอ้เก้าพันไว้ตู้หน้านะละกันเนาะมาปะอิน มีสามสิบใบลุยจ้ะปะอินคือการันตีเราแค่ว่าเราเราได้อะไร เราต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ อืม บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวบ่ายสองต้องทำอัปเดตไอ้นี่ต่อ ต้องทำอัปเดตต่อ เออ อัปเดตของไอ้ มอนเตอร์ไฟ มีแล้ว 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 มียังวะ มีแล้วเนี่ย มีแล้ว มีแล้ว ไอ้ได้จอมโจรแล้วว่ะเย้รอบเดียวก็มาเลยว่ะ เอาเรื่อง แต่ทำไมเสียงมันมันดูบัวอาไคจังเลยวะ เอ๊ะ อะไรอะคอนเสิร์ต หึใครอะไม่คุ้นหน้าเลย ได้ถ้วยรางวัล ฮะ โอ้ อะอย่าโอ้โหน้ำแข็งเดี๋ยวสามใบเหรอ ค่ะขออีกใบขออีกใบหนึ่ง เผื่อได้ปลดเผื่อได้ปลดเผื่อได้ปลด มันเป็นแค่รูปภาพมันไม่น่าใช่ของจริงหรอก เดี๋ยวต้องมาลุ้นอีกทีนึง อันไหนที่เราเคยได้แล้วมันจะไม่ขึ้นปุ่ม skip นะ โอ้ได้แล้วแต่แต่ตัวละครนี่ต้องรอวันท้ายว่ะ ตัวตัวท่าแสงอ่ะ อ๋อกัปตัน มีสระน้ำไหม หืม อะไรนี่ โอ้ เก ไม่เป็นไรใบเดียวก็ใบเดียว <laughs> เพราะสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมนะ เดี๋ยวสุดท้ายไอ้พวกตัวละครที่เป็นตั๋วทองเนี่ยเดี๋ยวมันก็อะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเข้าอ่าตู้ธรรมดาอยู่ดีเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวก็เข้าตู้ธรรมดานั่นแหละเออ อ่ะก็โดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตู้จอมโจร
調整列。
นะครับ ผม
もう少し強く。
ถามว่าทำไมผม อ่าทุ่มขนาดนั้นจาก สองหมื่นสี่พัน หรือ เก้าพัน ก็ง่ายๆผมผม ผมโอยผู้หญิงผมสีทองครับ <laughs> โอย โอยมากๆยิ่งยิ่งเฉพาะจอมโจ
マジックショーの開幕です。
ยิ่งยิ่งเฉพาะเป็นจอมโจด้วยที่แบบโอ้โห ตกหลุมรักนี่ตกหลุมรักแล้ว ตรงหลุมรักเธอไม่ไหว ใจใจเธอไม่เขียนนั้น คิดว่าฉันกลัวแล้วไงนี่ เรียบร้อยครับแต่ว่าไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า อ่า
氷なさい。
StarSeed Arena Trigger ตัวจอมโจรน้องลิศใช่ไหมถ้าผมถ้าผมอ่านผิดขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะจ๊ะ
マジックショーの開幕です。
โอเคก็ไปแล้วผม See you again next time goodbye ไปละ